ทางข้างหลังทำทำก้นทำก้น ทำก้นทำท่าไงนะทำก้น หันหน้ามาครับหันหน้ามาด้วย
รู้สึกว่าถ้วยอันนี้ขัดกันไปอยู่มันสวยมาก
อืม นี่ก็จะเป็นร้านติ่มซำนะคะ น่าทานทั้งนั้นเลย ต่อมาจะเป็นร้าน ผัก ผลไม้ แล้วก็เราก็จะมาถึงร้าน เบเกอรี่ ชิ้นยืนกินร้านนี้
แต่นี้น่ารักเลย
<laughs> น่ารักอะ อ้าวชิ้นยืนกิน และเราก็ขนมไทยๆ
ติดฟอก
ขนมไทย มีขนมเค้กมีโดนัทไหนเรามาดูโดนัทกันหน้าตาโดนัท นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ของงานในวันนี้ หาของลูกไม่เจอหรอก เขาก็
เราก็จะนำผักเนี่ยมาลงแปลง ลงแปลงแล้วก็จะโต แล้วก็จะมาดูแลนะคะ จะมาดูแลกันเนี่ยค่ะ เด็กๆก็จะตื่นเต้นมาก นะคะ เมื่อมาดูผักแล้วก็จะตามไปด้วยสัตว์ต่างๆนะคะ ที่อยู่ ที่เห็นเนี่ยแหละ
ส่วนที่สามารถนำไปใช้ได้ เราบูรณาการกับวิชาการงานอาชีพนะคะ ให้นักเรียนเรียนรู้ถึงเกี่ยวกับเรื่องงานเกษตร
มีสองตัวไหนมีนี่
เมื่อผักเจริญเติบโตแล้วเนี่ยเด็กก็จะเอาผัก
อ๋อเขาคนละสีค่ะ
ไปทำประกอบอาหารในครัวเรือน นะคะ เด็กๆก็จะใช้ช่วงเวลาว่างช่วงเช้าๆ morning time คุณครูก็พามา รดผักนะคะรดผักเรียนหนึ่งผลิตภัณฑ์ซึ่งอยู่ด้านหน้าอาคารนะคะ เดี๋ยวผู้ปกครองก็จะได้เห็นในลำดับถัดไปนะคะจะเป็นส่วนแปลงเกษตร
อะไรครับ ตัวอะไรอะครับ ตัวเป็ด พาอาพาไปดู อะไรครับ ครับผม ตื่นเต้นตื่น เร็ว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 หนึ่งสองสาม ไม่ถึงค่ะ โอเคค่ะหนึ่งสอง อ่ะหนึ่งสองสาม โอเค
เก่งมากเก่งมากวันนี้กวินหล่อนะ
เออไว้ธรรมดา
ทรงเกาหลีเลย
กวิน
เลยกบ
กวินจำได้ไหมว่า ต้นไหนกวินปลูก ต้นนี้เหรอ
มาก
เขาเรียกฟางครับ
แม่กับติเตอร์บอกว่าใครมีพ่อแม่ต้องซื้อคอยให้ติเตอร์ด้วย
โอเค บอกว่าอะไรนะเด็กๆอะไรนะคะถ้า
ขายผลไม้ให้แม่
ให้ขายผลไม้ให้แม่ถ้าใครมีอะไรนะ
ถ้าใครมีพ่อแม่ให้ ผลไม้ให้พ่อแม่ด้วย
อ๋อเหรอ โอเคมาทางนี้แล้วลูก โอ้ยโอ้ยชาวนาคนนี้ชาวนาหันหน้ามาหน่อยชาวนา เอ้ย
ไปเราตรงนู้นไป
ลูก้ามา
เจอแม่แล้วไม่มีทาง นี่นั่นที่
เหมือนโอ้โห
เหมือนอาโปเจอผู้ปกครองแล้วร้องไห้ไม่ไม่อยู่
เต็มที่เลย
เดินเดินไป
ไปเลยครับผมเดี๋ยวแม่ตามไปไปครับ
ฮัลโหล
เก่งมากเลย
เย็น แต่
<laughs> ขอซื้อกล้วยสักหวีหนึ่งได้ไหม ได้ไหมครับ ขายยังไงอะครับผม
ได้แล้วค่ะหวีละเท่าไหร่
หวีเท่าไหร่อะลูก
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท จริงหรือเปล่า จริงใช่ไหม เดี๋ยวไปโอ้โห อร่อย เอากี่ห่อดี
หนึ่งค่ะ
เอาหยิบเลยครับ เอาให้คุณยายด้วยฝากคุณยายด้วย ครับ
ว้าว เก่งจังเลย
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยคนนี้
ได้เลยเก่งจังเลย
เอาหนูต้องเอาสามชิ้นนะลูก ขอบคุณค่ะ
อาโป๊มันร้อนกลับมาเถอะลูกไปไปนั่งเล่นจุดไปเล่นสไลเดอร์กันดีกว่าปะ ป้าน้องเชมไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่า อันนี้มาเก็บมาลูกมาเร็วๆไปไปเล่นสไลเดอร์แล้วลูก
นักเรียนไม่เอา แม่เด็กลงไปในบ่อปลานะคะ ไม่อนุญาตให้เอาแม่เด็กลงไปในบ่อปลานะคะ
ชื่ออะไรอ่ะลูก ไปซื้อคัพเค้กให้แม่กินหน่อยขนมเค้กขนมเค้กครับ นู่นขนมเค้กอยู่ฝั่งนู้นครับ รับอะไรคะพ่อค้าเอ้ยรับอะไรคะลูกค้า เชิญค่ะ อุ๊ยมันปลิวออกมา